เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน วันนี้ผมได้นำเอาระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่าพี่น้องอสมเนี่ยเขามีสิทธิสวัสดิการอะไรบ้างนะครับ ในการที่เขาได้เสียสละนะครับเข้ามาทำงานนะครับ ในเรื่องของการป้องกันโรคในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพี่น้องอสมเนี่ยเขาได้รับสิทธิสวัสดิการอะไรกันบ้างนะครับ ในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยนะครับเขาได้ให้สิทธิประโยชน์นะครับในหมวดที่สี่เนี่ยนะครับเกี่ยวกับพี่น้องอสมเนี่ยดังนี้นะครับ ในข้อ ยี่สิบแปด อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ยมีสิทธิ์ที่ได้รับสวัสดิการการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษจากโรงพยาบาลหรือหน่วยบริการสาธารณสุขในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขตามประกาศที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยให้เบิกจ่ายจากเงินรายได้ของหน่วยบริการสาธารณสุขนั้นๆนะครับ ในข้อ ยี่สิบเก้า เนี่ยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบได้ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขโดยความเห็นชอบของกรมบัญชีกลางนะครับ ในข้อ สามสิบ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ตามประกาศที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ต่อมาในข้อ สามสิบเอ็ด นะครับ อสม มีสิทธิ์ได้รับการประกาศเกียรติคุณตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดดังนี้ วงเล็บหนึ่งได้รับประกาศเกียรติคุณเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น วงเล็บสอง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ผลการปฏิบัติงานดีเด่นเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อเพื่อขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามหลักเกณฑ์การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์นะครับ ข้อ สามสิบสอง อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเนี่ยและบุตรมีสิทธิ์ได้รับโควต้าศึกษาในสถาบันการศึกษาสังกัดกระทรวงสาธารณสุขตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ ต่อมาในข้อ สามสิบสาม เนี่ย อสมมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์อื่นๆรวมทั้งกองทุนต่างๆที่เป็นสิทธิประโยชน์ของอสมประจำหมู่บ้านตามที่กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นจะได้กำหนดนะครับและนี่ก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของพี่น้องอสมนะครับตามกฎหมายตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยพี่น้องอสมบางท่านนะครับเราจะได้ทราบถึงสิทธิประโยชน์ของเราให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ